ปลาหมึกแดดเดียวนะคะ อันนี้คือปลาหมึกแดดเดียวของน้องโอปอนะคะ เราจะต้องตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วเราก็โยนลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บึ้มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำมันมันอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม ความน่าอร่อยของเขามาแล้ว เห็นไหม ต้องเปิดไฟแรงเท่านั้นนะคะ อย่าเปิดไฟอ่อนนะ ตุ๊กแกเหรอ ไหน
บอกอันนี้บอกมัน
โอ้ แม่ขอจานหน่อยจ้า อันหนึ่ง จานกับแม่ บอบอบอ จ้า โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟนะคะ ปิดเลยล่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ